เป็นไฟแดงกดสวิตช์ปุ๊บ ปุ๊บขึ้นมาติดแล้ว ติดแล้วจะติดอีกนานแค่ไหน แล้วทีนี้ เครื่องก็จะดับไปนะเพื่อนนะ เครื่องเขาก็จะดับไป เปิดได้พักหนึ่ง เอาสัญญาณเข้าก็มีภาพได้ เครื่องก็ดับไป ภาพเบลอด้วย เป็น SANYO ซี ที สอง หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่ง ที นะครับ เปิดติดได้สักพักดับนะครับ ข้างในวงจรเป็นแบบนี้ โอ้โห นะครับ ก็คงจะต้องไปดำเนินการ ดูว่า C ตัวไหนมันเน่ามันอะไรก็ดำเนินการไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เวอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไฟพวกฟิลเตอร์ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบพวกนี้นะครับ ก็ดำเนินการไป รวมไปถึงลายวงจรที่มีปัญหา เครื่องนี้รู้สึกว่าจะมีความชื้นเข้าแล้วก็แห้งไปแล้ว นี่ด้วยนะครับนะ ล้างทำความสะอาดย้ำจุดบัดกรีอะไรต่างๆนะครับ โอ้ อ่ะก็ดำเนินการนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ในการซ่อมงาน นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ เล่าสู่เพื่อนฟังเป็นประสบการณ์นะครับ ทีนี้ในการทำงานนะครับ ก็ดำเนินการบัดกรีไป ก็ ในส่วนของเครื่อง SANYO นะครับ มันก็จะโปรเทคได้ในกรณีที่ ไฟบวกสูงเกิน นะครับ ถ้าไฟบวกสูงเกิน กรณีไฟบวกสูงเกิน ก็คงจะต้องมาดูในส่วนของตัวนี้ครับ อาร์ หกสามห้า ตัวนี้ อาร์ หกสามห้า นะครับ อยู่แถวๆนี้อยู่ใกล้ วี อาร์ หน่อยหนึ่งนะเพื่อน ซึ่ง อาร์ หกสามห้า นี่มีค่าความต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อน นี่ครับ นี่คือ อาร์ หกสามห้า ที่เพื่อนกำลัง ทำแล้วก็ยังหาตัว R นี้ไม่เห็นก็นี่เลยนะครับ เป็นตัวต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ ส่วนมาก จะเสียในลักษณะของการยืดค่า แต่จะยืดไม่มากนะครับ ถ้ายืดมากก็จะเป็นไฟเกินมากแล้วเครื่องก็จะเปิดไม่ติด เริ่มโปรเทคในทันที แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วสักพักหนึ่ง ในเครื่องมันดับไปอะไร ก็ตรงนี้เลยนะครับ แล้วต่อมานะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนซ่อมในส่วนนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องมาเปลี่ยน C ในส่วนของเวอร์ด้วย เพราะเกิดว่าเวอร์มีปัญหาก็จะสามารถที่จะเกิดอาการ protect ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวต้านทานตัวนี้ออกมาแล้ววัดให้เพื่อนดูนะ นี่นะครับ นี่คือตัวต้านทานนะครับ ที่ถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆตัวต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ วัดเห็น หนึ่งร้อยสาม เห็นไหม ยืดขึ้นไปตั้ง สาม เค นะเพื่อนนะ สาม เค มีผลนะครับเพื่อนๆ มีผลเป็นอย่างมากเลยในภาค Error Amp นะเพื่อนนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนใช้มิเตอร์ที่มันเป็นแบบเข็มเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็จะคร่าวๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้มิเตอร์แบบที่เป็นตัวเลขแบบนี้เนี่ย มันจะสังเกตง่ายหน่อย เดี๋ยวมาดูตัวต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ ที่ผมจะใส่เข้าไป ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ ขนาดตัวก็ครึ่งวัตต์เท่าๆกันนี่แหละ มาดูนะครับ จะวัดเห็นเป็นแบบนี้เห็นไหม ค่าความต้านทาน หนึ่งร้อย เค นะครับ คาดเคลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ย วัดเห็นเห็นไหม เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ เห็นไหม แต่ว่าตัวที่เข้ามาในเครื่องอะนะครับ เห็นไหม หนึ่งร้อยสาม นู่น เห็นไหมครับ ก็เกินกันนะพูดถึงนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้เนี่ย ก็จะถูกใส่เข้าไปนะครับ น่าผมก็ไม่ได้วัดไฟให้เพื่อนดูนะ ไม่เป็นไรนะ ก็ให้เข้าใจว่าในส่วนนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆกำลังซ่อมอยู่ หรือว่ากำลังค้นหาจุดเสียอยู่ อาการเป็นในลักษณะที่ว่าเปิดไปแล้วนานหน่อยแล้วดับไปเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ลองลองมาดูในส่วนที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ เพื่อก็เป็นแนวทางได้อีกนะครับ เพื่อนๆครับนะพูดถึงนะ ในการทำงานในส่วนของ Electronic พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์เยอะงานก็จะเดินได้เร็วขึ้นนะเพื่อนนะ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันก็จะต้องค้นหาจุดเสียกันยาวหน่อย ก็เหมือนกับเพื่อนๆนะครับ ที่จะขับรถไปต่างจังหวัด ถ้าเส้นทางไหนที่เราเคยไปแล้วเนี่ยเราจะเร็วมากเราเข้าใจเส้นทางนะ ตรงไหนมีหลุมตรงไหนอะไรต่างๆเราจะรู้ ต่างจากผู้ที่ไม่เคยเดินทางไปในเส้นทางนั้นๆก็อาจจะต้องดูแผนที่นะครับ ระยะเวลามันก็จะยืดยาวออกไปอีก แต่นี่ในกรณีนี้นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาทำเป็นเหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เพื่อนได้ดูคร่าวๆแล้ว เพื่อนๆก็ต่อยอดแล้วก็ไปได้เลย ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ อีกจุดอีกตัวนะครับที่เพื่อนอาจจะต้องดูหน่อยก็คือ C เนี่ย นะครับ สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ สามสิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ จะอยู่ที่ภาคเวอร์นะครับ ก็ส่งผลได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี C ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับนะ สิบ ไมโครฟารัดนะครับนะ สิบ ไมโครฟารัดใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวเดิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สิบ ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ แต่ว่าตัวนี้มี สิบ ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์ ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ใส่ขั้วผิดแล้วนะ หมุนหน่อยนะครับนะ นี่นะ บางครั้งบางทีเพื่อนบางคนบอกว่าโอ้โหช่างวิทย์ไม่เห็นวัดไฟเลย บางครั้งบางทีผมทำจนชำนาญแล้วไม่จำเป็นต้องวัดไฟก็ได้เป็นบางจุดนะครับ ข่อยชำนาญบ่แห้งแล้วเนาะข่อยสิไปเบิ่งแผนที่หรือวัดไฟอหย่าง เครื่องใดมากก็ห่างอยู่หม่องเก่าเด้อข่อยก็เฮ็ดอยู่หม่องเก่าข่อยนี่แหละ นะ โอ้โหคนดูแล้วเจ้ามันจะเข้าใจ แล้วคนดูมันจะเข้าใจได้ยังไงโอ้วายตัวนี้สำหรับช่างมือใหม่ ในส่วนของ ซี ห้าศูนย์สาม นะครับที่เปลี่ยนอยู่นี่นะครับ ลายวงจรต่อไปเข้า คิว ห้าศูนย์หนึ่ง นั้นเพื่อน เพื่อนพิจารณาด้วยนะครับสำหรับ C ตัวนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเช่นเดียวกันนั้นเพื่อนนะ ประมาณนี้นะเพื่อน เดี๋ยวก็คงจะต้องเก็บรายละเอียดต่อไป อีกไม่นานก็คงจะต้องเปิดลองไว้ นะครับเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ ก็ผมก็ดำเนินการไปนะครับ เห็นไหมครับ คลิปวิดีโอเกิดขึ้นได้เพราะการสนับสนุนจากสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาชิกผู้สนับสนุนช่อง โดยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ ก็เริ่มต้นจากเดือนละสามสิบกว่าบาท นะครับมีหลายระดับด้วย แล้วก็ เพื่อนๆที่สนับสนุนมาผ่านทางบัญชี โอนเงินเข้ามานะครับ ก็สนับสนุนกันนะครับ ผมก็ได้ค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะครับ มาชดเชยในส่วนของค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เกิดเป็นคลิปดีๆให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแล้วก็ได้เป็นแนวทางในการประกอบสัมมาอาชีพต่อไปนะครับ ต้องขอบคุณมากมายนะครับสำหรับผู้สนับสนุนทุกรูปแบบนะครับ เปิดเวลานี้ เดี๋ยว ต้องอีกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงถึงจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมหรือมันจะดับไหมนะครับนะ เปิดลองไว้นี่แหละมีภาพแล้วเนี่ย ชัดด้วยนะเนี่ย
คือมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวมากเลยแล้วก็เคยไปหกล้มสองครั้ง
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ลองทั้งเนิ่นนานแล้วก็ ใช้งานได้นะครับไม่ดับแล้วนะ
เข่าโปนนึกว่าหัวเข่านึกว่าขาหักแล้วตกใจมากเลย
SANYO เครื่องนี้นะครับ อาการเปิดสักพักดับนะครับ
เสร็จแล้วไงมีอยู่ก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญท่านก็เลยบอกว่าถามพฤติการการบริโภคแต่ละวันแล้วก็เล่าเรื่องเรื่องการดื่มกาแฟเพราะสมัยก่อนป้าชงกาแฟประเภท
ที่ซ่อมอยู่ ช่างวิทย์เลิงนกทาคงต้องจากไปนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนนะ ก็คงจะ มีคลิปแบบนี้ให้เพื่อนได้ดูอีกต่อไปนะเพื่อนนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ